เงินเป็นเพียงศาสดาในสังคมเรานะครับ พระเจ้าตัวจริงในสังคมเราคืองานครับผม สวัสดีครับคุณผู้ฟัง วันนี้นะครับ ผมจะมีหัวข้อมาพูดที่น่าสนใจมากที่อาจทำให้หลายคนต้องหยุดคิดใหม่นะครับ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยเรื่องจริงที่คนไทยเจอในชีวิตประจำวัน แล้วก็มีตัวอย่างทั้งคนดังและเหตุการณ์จริงในสังคมไทยนะครับผมมีทั้งการเปรียบเทียบกับต่างประเทศแบบไม่ดูถูกวัฒนธรรมไทยนะครับ แล้วก็มีสถิติและข้อมูลที่น่าตกใจด้วยนะครับผม เป็นหัวข้อที่คนไทยรู้สึกได้แต่ไม่เคยจะคิดให้ลึกซึ้งไปกว่านั้นนะครับ แล้วก็ประกอบด้วยเรื่องเล่าที่สัมพันธ์กับประสบการณ์ผู้ฟังอาจจะมีส่วนสัมพันธ์กันด้วยนะครับผม เป็นการท้าทายความคิดเดิมๆของสังคมครับ เป็นโดยรวมแล้วเป็นเนื้อหาที่แชร์ต่อได้ง่าย คือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ผมไปงานเลี้ยงบริษัทแห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็เห็นผู้บริหารระดับสูงคนหนึ่งเนี่ยนั่งอยู่คนเดียวตรงมุมโต๊ะ แล้วก็เพื่อนเพื่อนเขาก็ถามว่าเป็นอะไรขออภัยครับเมื่อสักครู่เสียงขาด เพื่อนเขาก็ถามว่าเป็นอะไร แล้วเขาก็ตอบว่าเขาเพิ่งจะถูกเกษียณมาอายุเพิ่งจะห้าสิบแปดปีนะครับผมแต่ถูกบังคับให้ออกให้เกษียณก่อนเขาก็ยังไม่รู้จะทำอะไรต่อก็เลยกลุ้มใจนะครับผมตอนนั้นผมก็คิดขึ้นได้ว่าเราอาจจะเข้าใจผิดตลอดมานะครับ เราคิดว่าเงินคือสิ่งที่เงินคือพระเจ้านะครับ แต่จริงๆแล้วงานต่างหากที่เป็นพระเจ้าตัวจริงในสังคมเรานะครับ สังคมโลก แล้วก็ที่อยากพูดประเด็นนี้เนี่ย เพราะว่าก็เหมือนทุกวันครับที่แม่ผมจะมาขอเงินไปเล่นพนันทุกวันทุกวัน แล้วก็เมื่อวานนี้เพิ่งสดๆร้อนๆครับผม เขาก็จะใช้คำโกหกสารพัดต่างๆนานามาหว่านล้อม ผมรู้ว่ามันเป็นอบายมุขผมก็เลยไม่อยากให้ แต่ก็ให้ไปทุกครั้งนะครับ เพราะถ้าไม่ให้เขาก็จะพูดนั่นพูดนี่พูดแต่คำโกหกซ้ำๆเดิมๆ ซึ่งผมไม่อยากฟังผมก็เลยให้ให้ไปนะครับ แต่ให้โดยจำกัด แล้วก็ ให้ไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าพอตอนกลางคืนเนี่ยเขากลับมาแล้วเขาก็เสียหมดตัวเหมือนเช่นเคยนะครับผม แล้วเขาก็เปรยขึ้นมาคำหนึ่งว่าทุนน้อยสู้เจ้ามือไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับ มันเป็นอบายมุขนะครับ อย่างที่บอกอย่าไปเล่น ไม่มีทางชนะมัน แล้วเขาก็เปรยว่าเงินนี่มันคือพระเจ้าจริงๆ ผมก็มานั่งคิดว่ามันคือพระเจ้าจริง ถ้ามันเป็นพระเจ้าจริงๆเนี่ยเงินคือพระเจ้าจริงๆ ทำไมคนที่เขาเป็นเศรษฐีระดับโลกอย่างบิลเกตหรือวอร์เรนบัฟเฟตอะไรพวกนี้เนี่ยเขารวยแบบไม่ต้องทำอะไรแล้ว เขายังตั้งหน้าตั้งตา มาหันมาทำงานมูลนิธิทำสาธารณประโยชน์อยู่เรื่อยๆอย่างเอาจริงเอาจังนะครับไม่ใช่ทำแบบเศรษฐีไทยหลายๆคนนะครับที่ทำเพื่อสร้างภาพลักษณ์เปิดมูลนิธิออกสื่อแถลงการแล้วก็ปล่อยรกร้างไว้อย่างนั้นไม่ทำอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมเลยนะครับอย่างเศรษฐีระดับโลกนี่เขาจะทำมูลนิธิไม่ใช่แค่บิลเกตกับวอร์เรนบัฟเฟตต์นะครับมหาเศรษฐีอันดับโลกร้อยคนแรกเนี่ยไปดูได้เลยเปิดมูลนิธิกันทั้งนั้นและทำกันอย่างจริงจังหลังทั้งทั้งที่เขาพวกเขามีเงินที่ล้นฟ้าแล้วนะครับคือไม่ต้องทำอะไรทำมาหากินอะไรแล้วก็อยู่ได้นะครับผมอย่างสุขสบายแต่พวกเขาก็ยังทำงานอดิเรกทำงานสาธารณกุศลอะไรก็แล้วแต่ที่พวกเขาสนใจนะครับผมต้องหาอะไรมาทำอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ทำอย่างเอาจริงเอาจังด้วยเรียกว่าทำแทนที่งานประจำที่เขาพวกเขาเคยทำเลยครับอย่างของไทยเราก็มีมาดามแป้งเป็นตัวอย่างนะครับที่อยู่เป็นทายาทตระกูลล่ำซำนะครับแต่ว่าร่ำรวยมหาศาลแล้วแต่ว่าก็ยังทำงานที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมนะครับหันมาเป็น ประธานสมาคมฟุตบอลไทยนะครับผมเพื่อพัฒนาศักยภาพของทีมฟุตบอลไทยให้ไปสู่ระดับโลกอะไรพวกนี้แล้วก็ยังมีส่วนร่วมในพระราชกรณียกิจหรือโครงการหลวงต่างๆอีกมากมายนะครับผมอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ทำให้เห็นว่า บางอย่างนะครับเงินมันซื้อไม่ได้ครับผมเพราะเงินนี่มีไปแล้วไปหาความสุขตามช่องทางนั้นช่องทางนี้ไปแหล่งบันเทิงหรือไปเที่ยวรอบโลกอะไรพวกนี้นะครับไม่ช้าก็เร็วครับก็ต้องรู้สึกเบื่อคนเหล่านั้นก็ต้องรู้สึกเบื่อแล้วก็ต้องหันมาหาอะไรทำเป็นชิ้นเป็นอันเพื่อฆ่าเวลาในแต่ละวันแล้วในแง่ของสังคมไทยเรานะครับก็ เราก็ให้ความสำคัญกับงานไม่แพ้เงินเหมือนกันนะครับมันเป็นความจริงที่ซ่อนอยู่นะครับผมเช่นลองคิดดูครับตัวอย่างเช่นเวลาเราทำความรู้จักกับคนใหม่ๆคนแปลกหน้าที่ไปเจอกันที่ไหนก็ตามสิ่งที่เรามักจะถามหรือสิ่งที่เขามักจะบอกเราก็คือเขาทำงานอะไรหรือคุณทำงานอะไรอยู่ตอนนี้เป็นอะไรทำอาชีพอะไรพวกนี้นะครับผมไม่ใช่ถามว่าคุณมีความสุขไหมมีงานอดิเรกอะไรบ้างอะไรพวกนี้นะครับผมอันนั้นเป็นคำถามรองๆลงมาครับผมยิ่งในสังคมไทยเราก็จะให้คุณค่าคนจากตำแหน่งงานถ้าเป็นพวก ซี อี โอ ของบริษัทหรือเป็นหมอเป็นทนายเป็นอัยการข้าราชการระดับสูงเราก็ ยิ่งยกย่องแล้วก็ อาจจะไหว้ คนนั้นได้อย่างสนิทใจเต็มใจมากขึ้นนะครับผมผมรู้จักลุงอยู่คนหนึ่งครับอดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลแห่งหนึ่งโรงพยาบาลดังแห่งหนึ่งนะครับเกษียณมาแล้วสามปีแต่ทุกครั้งที่ไปงานเลี้ยงเวลาเขาแนะนำตัว เขามักจะพูดว่าผมเป็นอดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลนี้โรงพยาบาลนั้นนะครับผมเพราะอะไรเขาถึงต้องแนะนำตัวแบบเพราะเขารู้ว่าถ้าไม่บอกแบบนี้เนี่ยคนจะมองเขาเป็นแค่ลุงแก่ๆคนนะครับผมนี่ก็คือตัวอย่างของพลังของคุณค่าของงานนะครับในฐานะพระเจ้ามันทำให้เราสร้างอัตลักษณ์ที่ดีขึ้นมาให้กับเรานะครับสร้างสถานะได้รับความเคารพจากสังคมนะครับผมในทางกลับกันนะครับก็มีเรื่องจริงของสังคมไทยเรื่องของคุณชายบินนะครับตระกูลบุญนาคนะครับที่เป็นข่าวเมื่อปี สองพันสิบเก้า ท่านเป็นลูกหลานขุนนางชั้นสูงนะครับมีเงินมีทองแต่เมื่อไม่มีตำแหน่งงานที่โดดเด่นแล้วสังคมก็มองท่านเป็นเพียงคนรวยคนหนึ่งนะครับไม่ใช่คนสำคัญต่อไปแล้วนี่ก็แสดงให้เห็นว่าแม้กระทั่งในชนชั้นสูงงานก็ยังคงเป็นสิ่งที่กำหนดคุณค่าของคนนะครับผมถ้าให้เปรียบเทียบกับในต่างประเทศนะครับเช่นประเทศเนเธอร์แลนด์อะไรพวกนี้ที่นั่นนะครับในงานเลี้ยงสังสรรค์อะไรพวกนี้ผู้คนเขาจะไม่พูดคุยเรื่องงานกันนะครับผมเพราะถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวเหมือนเวลาเราถามเรื่องเงินเดือนกับคนอื่นนะครับว่าได้เงินเดือนเท่าไหร่อะไรแบบนี้เขาจะไม่พูดกันคนเนเธอร์แลนด์นะครับมักจะถามว่าวันหยุดไปเที่ยวไหนมาหรือเล่นกีฬาอะไรบ้างพวกนี้นะครับผมหรืออย่างเดนมาร์กนะครับเขาก็จะมีแนวคิดแบบฮุกเก้นะครับที่เน้นการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายมีความสุขโดยไม่ต้องคิดเรื่องสถานะทางสังคมนะครับแต่ถ้าเป็นของไทยเรานะครับถ้าใช้ชีวิตเรียบง่ายไม่ทำอะไรใช้ชีวิตไปวันๆเนี่ยก็จะถูกตราหน้าว่าขี้เกียจนะครับผมหรืออย่างปรากฏการณ์ work life balance นะครับความสมดุลระหว่างชีวิตและการทำงานนะครับที่เป็นเทรนด์ใหม่ในต่างประเทศแต่พอมาถึงในประเทศไทยแล้วเนี่ยกลายเป็น work life integration แทนเพราะเราแยกงานออกจากชีวิตไม่ได้นะครับผมตัวอย่างที่เห็นชัดในยุคโควิด สิบเก้า นะครับก็คือช่วงที่คนได้รับอนุญาตให้ work from home นะครับพนักงานบริษัทอะไรพวกนี้นะครับให้ทำงานอยู่กับบ้านแต่หลายๆคนนะครับจากผลสำรวจนะครับเขาบอกว่าเขารู้สึกเครียดมากกว่าเวลาไปออฟฟิศนะครับเหตุผลก็เป็นเพราะว่าเขารู้สึกว่าไม่ได้ทำงานจริงๆนะครับเหมือนกับแค่อยู่บ้านเฉยๆไปวันๆแล้วก็ปรากฏตัวทางหน้าจอให้เจ้านายเห็นเท่านั้นเองนะครับผมและในต่างประเทศนะครับยังมี สิ่งที่เรียกว่า quiet quitting นะครับ หรือหมายถึงการทำงานตามหน้าที่แบบพอดีพอดีไม่เอาใจใส่มากเกินไปนะครับ แต่ถ้าเป็นในสังคมไทยนะครับ ถ้าทำแบบนี้เนี่ยจะถูกหาว่าไม่มีใจรักหรือไม่จงรักภักดีต่อองค์กรนะครับ เพราะเราเชื่อว่าการอุทิศให้งานเป็นคุณธรรมอย่าง แต่ในที่นี้มันเป็นงานที่เราทำให้กับบริษัทนะครับผม ถ้าเป็นงานที่อาชีพอิสระอะไรพวกนี้เนี่ย การที่มีใจรักในงานเนี่ยก็ถือเป็นสิ่งที่มีคุณค่านะครับ จริงๆ อย่างเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยก็มี ซี อี โอ บริษัท ไอ ที ชื่อดังนะครับ ที่ลาออกไปทำอาชีพอิสระนะครับ หลายคนก็ตกใจข่าวนี้กลายเป็นข่าวดังไวรัลไปทั่วโลกโซเชียลนะครับ ตกใจว่าทำไมผู้บริหารระดับสูงเงินเดือนสูงขนาดนั้นรายได้ดีขนาดนั้นถึงออกมาประกอบอาชีพอิสระ อันนี้ก็เป็นเพราะว่าเขาให้คุณค่ากับเรื่องงานที่ตัวเองรักและมีประโยชน์ต่อตนเองและสังคมมากกว่านะครับผม เขาถือว่าเขามีความสุขมากกว่าและถือว่าการทำเช่นนั้นเนี่ยเป็นความสำเร็จส่วนตัวนะครับ ความสำคัญของงานนะครับ มันคือมันยังสามารถกำหนดทิศทางชีวิตและอารมณ์ของเราได้สภาพจิตใจของเราได้นะครับผม เช่นเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ มีคุณยายวัย แปดสิบเจ็ด ปีนะครับ ที่เชียงใหม่นะครับ เสียชีวิตเพราะไฟไหม้บ้าน เพราะไม่มีลูกหลานอยู่ดูแลทุกคนต้องไปทำงานในกรุงเทพนะครับผมคนต้องมาทำงานในกรุงเทพเมื่อข่าวออกมาเนี่ย ลูกชายก็บอกกับสื่อว่าต้องมาทำงานที่กรุงเทพเพราะว่าต้องหาเงินส่งให้แม่ ไม่มีเวลากลับไปดูแลได้นะครับ นี่คือราคาของการที่งานเราให้ความสำคัญกับงานนะครับผมแบบที่ไม่เหมาะสมนะครับ เป็นแบบที่ไม่ไม่เต็มใจ แต่เป็นเพราะถูกสถานการณ์บังคับนะครับผม แล้วก็เรื่องของคุณเอิญนะครับ ไพลินดารารุ่นเก่านะครับผม ที่เคยเปิดใจเรื่องเครียดจากการทำงานถึงกับต้องหยุดพักรักษาตัวนะครับ เธอบอกว่าช่วงนั้นรู้สึกว่าถ้าไม่ทำงานเนี่ยตัวเองจะไม่มีคุณค่านะครับ นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนของการที่งานกลายเป็นพระเจ้าที่เราต้องบูชานะครับผมมากกว่าเรื่องของเงินนะครับผม เพราะตามสถิติของกรมสุขภาพจิตแล้วเนี่ย คนไทยมีปัญหาซึมเศร้าเกี่ยวกับงานเพิ่มขึ้นนะครับ ประมาณ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ จากปีที่แล้วนะครับผม และเมื่อเราพูดถึงคุณค่าของงานแล้วเนี่ย คำว่างานเนี่ย เราก็ต้องพูดถึงนิยามของคำว่าความสำเร็จด้วยนะครับผม ความสำเร็จนั้นไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่งหน้าที่นะครับ แต่อยู่ที่ความสุขภายในตัวเรานะครับ เช่นตัวอย่างของครูคนหนึ่งนะครับ ที่ชื่อครูปรีชา คนละปรีชากับที่เป็นข่าวเรื่องหวยอะไรนั่นนะครับผม เขาเป็นข้าราชการนะครับผม หนึ่งปีก่อนเกษียณเนี่ย เขาเลือกที่จะลาออกไปดูแลแม่ที่ป่วยนะครับ เขาบอกว่าหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย เขาเป็นคุณครู แต่ในปีสุดท้ายเนี่ย เขาอยากเป็นลูกชายให้เต็มที่นะ เรื่องนี้ก็กลายเป็นเรื่องโด่งดังในโซเชียลมีเดียเหมือนกัน มีคนคอมเมนต์ชื่นชมมากมาย เพราะในสังคมที่ยกย่องเรื่องเงินเนี่ย การเลือกครอบครัว และงานมาก่อนเป็นอันดับแรกเนี่ย ถือเป็นเรื่องสำสิ่งที่กล้าหาญมากนะครับในงานเลี้ยงที่ผมไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็มีผู้บริหารท่านหนึ่งนะครับ มาแนะนำผมว่าเปรยๆว่าเวลาเราตายไปเนี่ย ไม่มีใครจำได้ว่าเราเคยทำงานอะไร แต่ที่เขาจะจำได้มากกว่าคือจำว่าเราคนเป็นคนแบบไหนนะครับผม วันนี้ก็ลองหยุดคิดดูนะครับผมคุณผู้ฟังว่าเราอยากให้คนจดจำเราในฐานะคนที่ทำงานอะไรหรือคนที่เป็นแบบไหน ขอทุกท่านนะครับมีความสุขกับทุกบทบาทในชีวิตไม่ใช่แค่บทบาทคนทำงานเท่านั้นนะครับผมสำหรับวันนี้ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ